ปิดเรื่องขึ้นมาในด้านของคิริเอะก็กำลังบ่นว่าทำไมกูต้องนึกถึงเรื่องโทตะด้วยวะย้อนกลับไปในตอนที่โทตะบวกกับเนกิคิริเอะนั้นได้เข้าไปปกป้องโทตะและเนกิก็ได้บอกกับคิริเอะไปว่าเธอน่ะชอบโทตะคุงสินะและนักอ่านใจก็บอกว่าคิริเอะเนี่ยชอบโทตะคุงจริงๆซึ่งนั่นแหละครับมันทำให้คิริเอะเนี่ยคิดหนักทำไมไม่ต้องคิดด้วยวะคิริเอะนั้นได้ถามใจตัวเองว่าตัวของเขาเนี่ยเป็นอะไรกับโทตะกันแน่นะและมันทำให้คิริเอะเนี่ยตั้งใจที่จะไปแอบส่องโทตะกับคนอื่นๆโทตะที่กำลังซ้อมดาบอยู่กับคุโรมารุคิริเอะนั้นก็ได้แอบส่องและในใจของคิริเอะเนี่ยก็ได้คิดว่าคุโรมารุกับโทตะสู้กันเคียงข้างกันเสมอเพราะพวกเขาเป็นคู่หูกันสินะจากนั้นโทตะก็ได้ไปหาชิโนบุคิริเอะที่กำลังแอบดูทั้งสองคนอยู่นั้นก็ได้คิดว่าขณะรุ่นน้องอย่างชิโนบุเนี่ยก็ยังคุยกับโทตะอย่างสนิทสนมในขณะที่โทตะกำลังเดินโง่ๆอยู่นั้นก็ได้มีทวินเทลเอาข้าวกล่องมาให้และบอกว่าข้าวกล่องวันนี้เนี่ยเป็นเมนูฝรั่งเศสเลยนะจ๊ะในด้านของโทตะก็เลยบอกว่าอดใจไม่ไหวแล้วนะเนี่ยในด้านของคิริเอะก็ยังคงแอบดูต่อไปจากนั้นโทตะกับคารินที่กำลังทำความสะอาดอยู่นั้นโทตะนั้นได้ทำผิดพลาดนิดหน่อยคารินก็เลยบอกว่าทำแบบนั้นเนี่ยมันไม่ถูกหลักการเอาซะเลยช่วยทำให้ถูกด้วยเดี๋ยวฆ่าทิ้งซะหรอกคารินนี่เป็นแนวซาดิสใช่ปะในด้านของคิริเอะที่กำลังแอบดูพวกโทตะอยู่นั้นก็ได้คิดว่าคารินจังน่ะถึงจะมีระเบียบมากจนเกินไปก็เถอะแต่ก็เป็นรุ่นพี่ที่หนุ่มน้ำใหญ่ในตอนที่โทตะกำลังยกของอยู่นั้นยูกิฮิเมะก็เข้ามาพอดีและได้ถามโทตะไปว่าให้เขาช่วยหรือเปล่าในด้านของโทตะก็เลยตอบว่าแค่นี้สบายมากเลยครับคิริเอะที่กำลังแอบดูโทตะกับยูกิฮิเมะอยู่นั้นก็บอกว่ายูกิฮิเมะนั้นก็ไม่ต้องพูดถึงเป็นคนโปรดของโทตะเลยล่ะจากนั้นเนี่ยในด้านของคิริเอะก็ยืนเซ็งอยู่คนเดียวแล้วก็ได้คิดว่ากูเป็นอะไรกับโทตะกันแน่วะไม่สิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวของเรานั้นเป็นอะไรกันแน่สำหรับโทตะจากนั้นเนี่ยในด้านของโทตะก็มาพอดีแล้วมันทำให้คิริเอะเนี่ยตกใจเป็นอย่างมากเลยแล้วก็เดินหนีโทตะไปและได้คิดในใจว่าทำไมถึงหยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลยวะเพื่อที่จะให้หยุดคิดเรื่องนี้คิริเอะก็เลยตัดสินใจที่จะไปเล่นหุ้นและได้คิดว่าเงินนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่สุดแล้วและทำให้หยุดคิดเรื่องของโทตะได้และเงินที่อยู่ในหุ้นของคิริเอะก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากนั้นเนี่ยในด้านของโทตะกับทวินเทลเข้ามาและบอกว่าโอ้โหนี่แหละหุ้นและในตอนที่คิริเอะกำลังวุ่นวายอยู่กับโทตะอยู่นั้นหุ้นก็ได้ตกหมดสามร้อยล้านจบกันเงินหายไปกว่าสามร้อยกว่าล้านคิริเอะก็เลยตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายแต่โทตะกับทวินเทลก็มาห้ามซะก่อนจนสุดท้ายแล้วมันก็เป็นอย่างในภาพนั่นแหละครับวุ่นวายชิบหายจนสุดท้ายแล้วทั้งสามคนก็เกิดอุบัติเหตุเก้าอี้คว่ำครับและที่ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีจุด save ของคิริเอะอยู่ด้วยและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่โทตะกับคิริเอะนั้นจูบกันถึงมันจะเป็นอุบัติเหตุก็เถอะแต่แบบนี้ผมก็ว่ามันแจ่มดีเหมือนกันนะและคิริเอะนั้นก็เป็นอย่างในภาพนั่นแหละครับ
あんた今何何を。いや、何って危ねえから体勢を入れ替えて。
แหม่ damage รุนแรงจริงจากนั้นเนี่ยโทตะก็ได้มองไปเห็นทวินเทลนะครับผมว่าตัวของเธอเนี่ยกำลังค้างอยู่มันเป็นผลจากเวทมนต์อย่างนั้นเหรอจากนั้นในด้านของคิเรก็ได้คิดว่าเมื่อกี้เนี่ยตัวของเขาก็ได้ฆ่าตัวตายไปแล้วนี่ถ้าเช่นนั้นมันก็น่าจะย้อนเวลากลับมาใหม่แล้วทำไมถึงแล้วจุด save ก็ถูกทำลายไปแล้วด้วยพูดแบบนี้แล้วงงครับเอาเป็นว่าผมจะพูดง่ายๆเลยพลังของคิริเอะเนี่ยติด bug ครับและมันทำให้ทุกคนเนี่ยหยุดหมดครับยกเว้นคิริเอะกับโทตะมันเป็นตอนพิเศษสำหรับพระเอกกับนางเอกตัวประกอบอย่ามาเกะกะถึงมันจะผิดสำหรับโลกฮาเร็มแต่ผมขอเชียร์คิริเอะเว้ย ก็อย่างที่ผมบอกครับว่าทุกคนยกเว้นโทตะกับคิริเอะเนี่ยเวลาของเขาจะหยุดหมดและหนึ่งในนั้นก็คือยูกิฮิเมะครับในด้านของโทตะก็เลยแบบ โทตะก็ไม่หยุดเพียงแค่ยูกิฮิเมะครับก็ไปหาคนอื่นๆ ซึ่งพอเปิดประตูไปปุ๊บก็เจอคารินที่กำลังอาบน้ำกับชิโนบุ แต่ผมก็ไม่สามารถที่จะให้ดูฉากนี้ได้ครับ ถ้าอยากจะดูก็กดที่ปุ่มตัวไอด้านบนแล้วกัน จากนั้นเนี่ยมันก็ทำให้โทตะคิดว่ามันคือวิชาหยุดห้วงเวลาของคิริเอะแต่ในด้านของคิริเอะก็เลยบอกว่าเสียใจด้วยมันไม่เป็นอย่างที่ใจคิดหรอกนะ นี่นะเป็นความผิดพลาดนะ ก็นายน่ะดันไปทำจุด save หลักของฉันพัง พอดีกับช่วงเวลาที่ฉันฆ่าตัวตาย พูดง่าย ๆ ก็คือ ถ้าจุด save ถูกทำลายพร้อมกับเวลาที่คิริเอะตาย มันก็จะทำให้การย้อนเวลาเนี่ยถูกหยุดชะงักลง อย่างที่เห็นนี่แหละ ในด้านของโทตะก็เลยบอกว่ามันก็ยังสุดยอดอยู่ดีนั่นแหละ คิริเอะก็เลยบอกว่าสุดยอดก็จริง แต่กูเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกยังไง ในด้านของโทตะก็เลยบอกว่าเอาสวยแล้วไง จากนั้นเนี่ยโทตะก็ใช้เวลาว่างๆของเขาฝึกครับ คิริเอะก็ได้เดินมาถามโทตะและถามว่าเล่นอะไรอยู่เหรอ โทตะก็เลยตอบว่าไม่ได้เล่นสักหน่อย พิสเนี่ยอยากจะทำแบบนี้มานานแล้วล่ะ แล้วโทตะเนี่ยก็ได้ถามคิริเอะว่าทางออกล่ะเป็นยังไง เจอหรือยังวะ คิริเอะก็เลยตอบว่ายังไม่เจอหรอกนะ ไม่แน่ฉันกับนายอาจจะอยู่ที่นี่ตลอดไปก็ได้ ต้องมาใช้ชีวิตอยู่กับคนที่ไร้ความสามารถอย่างนาย เป็นอะไรที่แย่ที่สุดเลย ฉันไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นหรอก จากนั้นเนี่ยคิริเอะก็จะหนีโทตะ แต่โทตะนั้นก็จับคิริเอะไว้ซะก่อน และโทตะเนี่ยก็ได้บอกกับคิริเอะไปว่าใจเย็นๆก่อนคิริเอะฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะ และพาคิริเอะเนี่ยไปอาบน้ำครับ และในตอนที่คิริเอะกำลังอาบน้ำอยู่นั้นคิริเอะก็ได้บอกกับโทตะไปว่าอย่าแอบมองนะ ในด้านของโทตะก็เลยตอบไปว่า ก็เคยบอกไปแล้วเนี่ยว่าพีซเนี่ยไม่สนใจสาวแก่ร่างเด็กเลยสักนิด และมันทำให้คิริเอะเนี่ยไม่พอใจกับคำพูดของโทตะ และในตอนที่โทตะอาบน้ำนั้นคิริเอะก็ได้เรียกไฟให้มันร้อนขึ้น และวิ่งออกมาพร้อมกับบิกาจูและมันทำให้คิริเอะเนี่ยตกใจเป็นอย่างมาก ซึ่งดูเป็นภาพดำก็พอครับ เดี๋ยวเน่าพี่ปลิว จากนั้นโทตะกับคิริเอะทั้งคู่ก็ได้ไปกินข้าวกัน ไม่ใช่ข้าว แต่เป็นขนมหวานเค้กต่างหาก จากนั้นเนี่ยคิริเอะก็ได้ใช้เวทมนต์ย้อมสีทำให้ท้องฟ้าเนี่ยเป็นมืดครับ เป็นสีมืดๆและทั้งคู่เนี่ยก็ได้เล่นดอกไม้ไฟด้วยกันครับ ถ้าว่าใครได้ดูอนิเมะแนว love comedy เนี่ยก็คงได้เจอฉากบูดๆแบบนี้บ่อย จากนั้นเนี่ยโทตะก็ได้บอกกับคิริเอะไปว่าคิริเอะสำหรับโทตะเนี่ยเธอก็คือผู้มีพระคุณขอบคุณนะคิริเอะพอโทตะพูดแบบนั้นเนี่ยดูหน้าของคิริเอะดิ จากนั้นเนี่ยโทตะก็ได้เอาผ้าห่มไปห่มให้กับยูกิฮิเมะ และในตอนนั้นเนี่ยคิริเอะก็กำลังแอบดูโทตะ โทตะก็ได้พูดกับยูกิฮิเมะไปว่ารอก่อนนะยูกิฮิเมะ จะทำให้เธอหันมามองฉันให้ได้เลย ซึ่งคิริเอะที่กำลังแอบดูโทตะอยู่ก็คงจะแน่นอกกับสิ่งที่โทตะพูดแน่ๆเลย เพราะแบบนี้ไงกูถึงได้เกลียดแนว love comedy แต่ไอ้ ถ้าใครอยากจะดูอนิเมะแนวฮาเร็มที่แท้จริงครับ มีแต่โลกของ H เท่านั้นแหละ H เท่านั้น อนิเมะแนวฮาเร็มของโลกอนิเมะเนี่ยมันมีอยู่แค่ พระเอกเนี่ยทำตัวเท่ครับไปปักธงให้กับผู้หญิงทั้งเรื่องครับโชว์ skill พระเอกไง จากนั้นก็ทิ้งอย่างกับตัวประกอบไอ้สัตว์ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือพี่โตะครับอันดับหนึ่งของวงการแห่งการหักอกผู้หญิงครับ ถ้ามึงด่าซูบารุที่ไม่ยอมเอาเร็มแล้วล่ะก็ มึงยังไม่รู้จักพี่โตะลูกพี่กูไว้นักเขียนเรื่อง Sword Art Online เคยกล่าวไว้ว่านางเอกที่แท้จริงของคิริโตะนั้นก็คืออาซึนะแต่ทุกวันนี้พี่แกก็ยังคงไม่เลิกปักธงให้กับผู้หญิงอื่นครับผมนี่สงสารตั้งแต่ยุคของชีนอนและผมไปดู Sword Art Online ครึ่งหลังวะก็เลยหัวร้อนนิดหน่อยเอาละกลับเข้าเรื่องกันต่อถึงไหนแล้ววะ มันเก็ตกับ Sword Art Online เนี่ยคิริเอะที่ได้เห็นโทตะพูดแบบนั้นกับยูกิฮิเมะเนี่ยก็เลยเจ็บจี๊ดครับเดินหนีไปและโทตะเนี่ยก็วิ่งตามไปที่คิริเอะครับและบอกว่าคืนนี้เนี่ยขอนอนด้วยกับคิริเอะได้เปล่าในห้องของคิริเอะนั่นแหละจะกลับไปนอนห้องโทตะไม่ได้ครับคุโรมารุเนี่ยกำลังเปลี่ยนเสื้ออยู่แต่ในด้านของคิริเอะก็ไม่ยอมครับโทตะก็เลยต้องไปนอนบนหลังคาแทนเช้าวันต่อมาโทตะก็ฝึกใช้ดาบตามเคยครับโทตะก็หันไปมองคิริเอะที่กำลังนั่งบนโซฟาและร้องไห้อยู่โทตะก็บอกว่าเดี๋ยวเหอะอย่าร้องสิคิริเอะคิริเอะก็เลยบอกว่ามันเป็นความผิดของเขาเองโทตะก็เลยบอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนอ่อนโยนกว่าที่คิดอีกนะคิริเอะคืนต่อมาคิริเอะเนี่ยอนุญาตให้โทตะไปนอนห้องของของคิริเอะแล้วครับและคิริเอะเนี่ยก็ได้บอกกับโทตะไปว่าอย่าเข้ามาใกล้เขาด้วยพอนอนไปสักพักเนี่ยคิริเอะก็ได้มาปลุกโทตะและบอกว่าคือว่านะเตียงเนี่ยมันใหญ่ไปหน่อยพี่เนี่ยนอนไม่หลับเลยเพราะฉะนั้นแล้วขอนอนด้วยกับโทตะได้หรือเปล่าในด้านของโทตะก็ไม่มีปัญหาอะไรครับและหลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้นอนด้วยกันครับแล้วก็พูดกันไปพูดกันมาจากนั้นเนี่ยโทตะก็ได้เข้าไปกอดคิริเอะครับและถามคิริเอะไปว่าเชื่อใจฉันหรือเปล่าถ้าเป็นฉันได้ใช่ไหมปากบอกห้ามแต่กลับมานอนด้วยกันก็ไม่รู้หรอกว่าคิดอะไรอยู่ไม่เป็นไรหรอกคิริเอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นฉันจะอยู่เคียงข้างเธอเองไม่ว่าเธอจะต้องการหรือไม่ต้องการก็ตามในด้านของคิริเอะก็เลยร้องไห้และบอกว่าถ้าต้องการแบบนั้นแล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปสักพักก็แล้วกันแล้วคิริเอะเนี่ยก็ได้ถามโทตะไปว่านายน่ะคงคิดกับยูกิฮิเมะแบบนั้นสินะแต่ทว่าในด้านของโทตะนั้นก็หลับไปแล้วครับและมันทำให้คิริเอะเนี่ยเซ็งเป็ดสุดๆในเช้าวันต่อมาคิริเอะนั้นได้ตื่นก่อนโทตะและได้เห็นโทตะเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่เลยและคิริเอะเนี่ยก็ได้คิดในใจไปว่าตอนที่เวลาจะหยุดเดินพวกเขาทั้งคู่ก็จูบกันสินะถ้าจูบอีกรอบแล้วก็เวลาอาจจะกลับมาเป็นปกติก็ได้จากนั้นเนี่ยคิริเอะก็ลังเลสักพักหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วเขาก็เข้าไปจูบโทตะครับและทำให้เวลาเนี่ยกลับมาเดินเป็นปกติครับและได้จบลงสำหรับ OVA ในตอนนี้ครับบ๊ายบาย